เมื่อวอยหลุดพ้นจากพระเจ้ากลับคืนสถานะมนุษย์เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นและน่าสนใจมากๆ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับ คลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องวันพันแมนตอนที่ สองร้อยสอง ครับสำหรับตอนล่าสุดเนื้อหาใหม่นี้เนี่ยเป็นอะไรที่ถูกใจผมอย่างมากเลยล่ะครับ โดยหน้าปกของตอนนี้เนี่ยทางด้านไซตามะกำลังวิ่งเล่นอยู่กับเจ้าโปจิตัวเล็กจิ๋วนะ มีชื่อตอนตอนนี้ว่าเหล่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับต่อเนื่องจากตอนที่แล้วที่เราจะเห็นว่ามันมีสัตว์ประหลาดแบบตัวโคตรของโคตรจะยักษ์ใหญ่เนี่ยอยู่ดีๆก็ทะลุมิติแล้วก็กำลังจะบุกมาโจมตีในจุดที่พวกบลาสแล้วก็ไซตามะอยู่นะครับทางด้านบลาสเนี่ยก็มีการกาง barrier ออกมาเพื่อที่จะปกป้องและคุ้มครองคนในพื้นที่บริเวณตรงนี้แล้วบลาสเองก็รู้ด้วยครับว่าไอศัตรูสัตว์ประหลาดตัวยักษ์ใหญ่ที่โผล่มาเนี่ยมันคือตัวอะไรครับโดยบลาสเรียกว่าพวกนี้เนี่ยมันคือเหล่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองพวกลัทธินินจาสวรรค์เองก็งงๆนะครับว่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรยังไงกันแน่นะบลาสก็อธิบายครับว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นสัตว์ของพระเจ้านั่นแหละนะมันเหมือนกับเป็นสัตว์เลี้ยงของพระเจ้านั่นเองโดยตัวที่โผล่มาสองตัวครับไอ้ตัวหนึ่งที่มันมีลักษณะแบบคล้ายๆเต่าคล้ายๆกาเมล่าเนี่ยมีชื่อว่าเกนบุครับส่วนตัวที่เป็นเสือตัวใหญ่ๆเนี่ยครับเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อว่าเปียโกะครับโดยทั้งสองตัวนี้เนี่ยมีความอันตรายอยู่ที่ภัยพิบัติระดับมังกรหรือสูงกว่าครับมันมีคำอธิบายอย่างชัดเจนเลยครับว่าเป็นภัยพิบัติระดับมังกรหรือสูงกว่านะก็ถ้าจะให้ตีความก็คงจะสื่อประมาณว่ามันก็จะเก่งแข็งแกร่งกว่าภัยพิบัติระดับมังกรทั่วไปอะไรประมาณนั้นนะนะมันก็ต้องอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ตัวใหญ่มากนะผมและคือแบบแม่งมีโปรไฟล์ว่าเป็นแบบผู้พิทักษ์ของพระเจ้าเหมือนกับเป็นสัตว์เลี้ยงของพระเจ้าเนี่ยมันก็ต้องแบบแข็งแกร่งมากๆอยู่แล้วครับสำหรับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ครับทางด้านไซตามะครับผมไม่รีรอครับเมื่อศัตรูปรากฏตัวขึ้นมาแบบนี้ไซตามะกระโดดขึ้นไปง้างบัตรเลยครับผมกำลังจะต่อยไอ้เจ้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์สองตัวนี้ครับไซตามะบอกว่าเฮ้ยอย่ามาเห่าใส่สัตว์เลี้ยงของฉันนะเว้ย เลยไซตามะคือมึงหวงโปจิตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวมึงอุ้มโปจิมาด้วยดินะแต่ก่อนที่ไซตามะจะได้ซัดหมัดไปเนี่ยครับไซตามะก็รับรู้แล้วก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างครับภาพตัดมาที่ทางด้านบลาสครับบลาสมองไปยังหลุมที่หัวหน้าหมู่บ้านนินจามันจมลงไปครับซึ่งหลุมนั้นเนี่ยมันมีควันพวยพุ่งออกมาครับเหมือนกับว่าบลาสและไซตามะเองเนี่ยก็คุ้นๆนะครับพอที่จะรับรู้ได้ครับว่าเฮ้ยไอควันแบบนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับควันของกาโร่ที่มันเคยพวยพุ่งออกมาเลยนี่นานะและแล้วครับหัวหน้าหมู่บ้านนินจาก็กระโดดออกมาจากหลุมพร้อมกับที่ทางด้านบลาสนั้นเนี่ยรวบรวมพลังไว้ที่หมัดแล้วก็กำลังจะโจมตีใส่ศัตรูทางด้านวอยแห่งความว่างเปล่าครับได้ใช้ท่าดาบผ่ามิติในการฟันเจ้าเกนบุไปครับบอกเลยครับว่าอย่างตึงครับศัตรูตัวยักษ์ใหญ่มากถึงมากขนาดนี้เนี่ยท่านผู้นั้นคือฟันแบบไม่สนไซไม่สนขนาดนะ <laughs> อย่างโหดนะส่วนทางด้านบลาสครับใช้ท่าพลังหมัดแรงโน้มถ่วงซัดศัตรูแบบ รัวๆอะไรกันไปครับหมัดของบลาสคือโคตรจะรุนแรงแล้วก็ซัดกันไปหลายหมัดครับผมทำเอาศัตรูเนี่ยร่างกายบุบบูบี้หน้ายู่ยี่กันไปตามๆกันครับทางด้านไซตามะเองเนี่ยก็มีสีหน้าที่แบบตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมที่ได้เห็นความสามารถของบลาสแล้วก็ท่านผู้นั้นครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าไอ้เจ้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตัวยักษ์ใหญ่เนี่ยโอ้โหโดนเล่นงานเละเทะเลยล่ะครับแล้วบลาสนั้นเนี่ยก็รวบรวมพลังไว้ที่มืออีกครั้งหนึ่งเอามือมาประกบกันพร้อมกับบอกว่าปิดครับมันก็เหมือนกับว่าบลาสเนี่ยทำการปิดประตูมิติอะไรประมาณนั้นครับมันก็เป็นการส่งสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นี้เนี่ยไปที่มิติอื่นเหมือนดั่งเดิมนั่นเองครับประตูมิติบนท้องฟ้าณตอนนี้เนี่ยก็ถูกปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันครับทางด้านวอยแห่งความว่างเปล่า landing ลงมาที่พื้นเราจะเห็นว่าที่บริเวณใบหน้าของเขาเนี่ยมันมีรอยแตกครับก็เหมือนกับกาโร่ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับและแล้วเปลือกที่บนใบหน้าของเขาก็แตกไปเผยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขาอีกครั้งหนึ่งครับบลาสหันมาครับแล้วก็บอกว่าโอ้ยวอยบลาสเองนี่มีสีหน้าดีใจอะไรกันพอสมควรด้วยครับพวกเหล่าลัทธินินจาสวรรค์เนี่ยก็มีท่าทีตกตะลึงนะส่วนทางด้านไซตามะครับ landing ลงมาที่พื้นแล้วด้วยเช่นกันครับไซตามะก็มีการคิดในใจว่าเอ๊สถานการณ์แบบนี้เนี่ยปล่อยให้คนรู้จักกันเขาจัดการไปจะดีกว่าไหมนะและไซตามะนั้นก็มีการหันมาบ่นเจ้าโปจินิดๆนะครับว่านี่แกเองก็เหมือนกันนะแกเนี่ยไม่ควรที่จะไปเห่าใส่ใครนะรู้ไหมแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนล่าสุดแต่เพียงเท่านี้ครับนี่แหละครับคือส่วนที่ผมชอบนะบทบาทของท่านผู้นั้นนะครับผมมันยังได้ไปต่อเว้ยมันยังไม่ถูกตัดบทเว้ยและประเด็นคือตอนที่แล้วเนี่ยโดนไซตามะเล่นงานก็จริงอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตายแต่ว่ามันก็คล้ายๆกับตอนที่ไซตามะเล่นงานกาโร่นะครับจนทำให้พลังของพระเจ้าเนี่ยรั่วไหลออกมาแล้วกาโร่นั้นจากที่เคยเป็นสัตว์ประหลาดก็กลับคืนสู่การกลายเป็นมนุษย์ครับ moment แบบนั้นสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยเกิดขึ้นกับวอยแห่งความว่างเปล่าเช่นกันครับวอยแห่งความว่างเปล่าโดนไซตามะทุบไปนะครับวอยไม่ได้ตายนะครับแต่กลับกลายว่าการโจมตีของไซตามะเนี่ยมันทำให้พลังของพระเจ้าที่อยู่ในตัววอยแห่งความว่างเปล่าเนี่ยมันรั่วไหลออกไปและวอยนั้นเนี่ยก็ดูว่าจะได้กลับคืนสู่การกลายเป็นมนุษย์แล้วล่ะครับบอกเลยครับว่าบทบาทหลังจากนี้น่าสนใจมากครับวอยที่เคยเป็นคู่หูของบลาสเคยเป็นเพื่อนซี้ของบลาสครับพอกลับมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยบทบาทของเขาจะเป็นยังไงต่อไปครับจะช่วยบลาสยังไงจะไปจัดการจะไปไล่ล่าพระเจ้าอะไรยังไงครับผมน่าสนใจน่ารอติดตามมากครับก็เดี๋ยวต้องรอดูรอติดตามกันตอนต่อไปแล้วกันครับส่วนทางด้านไซตามะเนี่ยผมว่าแม่งก็โกงนะคือเท่ากับว่าไซตามะเนี่ยแม่งมีพลังในการแก้ทางพระเจ้านะเนี่ยเอาจริง <laughs> คือโจมตีใส่ศัตรูที่มีพลังของพระเจ้าแม่งแบบสามารถแบบปลดปล่อยปลดล็อกพลังของพระเจ้าที่อยู่ในตัวได้คือสถานะเดิมให้กับคนคนนั้นได้อะไรเนี่ยโอ้ไซตามะกูตัวแก้ทางพระเจ้าว่ะไซตามะก็ตามนั้นเนี่ยผมมันมีพลังที่แบบว่าเวอร์เวอร์เหนือสามัญสำนึกเกินความเข้าใจได้อยู่แล้วนะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับวันพันแมนตอนล่าสุดครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ